ดูดเท้า ใส่รองเท้าแตะไปโรงเรียน
ฝนตกหนักไม่รู้ว่าเพื่อนจะมากันครบหรือเปล่าเพราะน้ำท่วมด้วย
ไม่ใช่ไปโรงเรียนนะครับ ผมฝากไปคนหนึ่งได้ไหม ได้ครับผม ไปไปคนเดียวเลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเดินไปสองคน
อ้า
นี่มันสะพายอะไรไปเยอะแยะเนี่ย
ไปค่ะ ทำไมกระเป๋าเยอะแยะเหมือนไปเข้าค่ายเลยอ่ะ
คือคราวนี้ทำเสร็จแล้ว
อ๋อเรียก
เหลือแค่ภาษาไทยอีกนิดหนึ่ง
อ๋อโอเคอย่างนี้เรียกยังไม่เสร็จนะลูก
แล้วก็ใกล้เสร็จ
เขาเรียกว่าเกือบเสร็จ
สวัสดีเช้าวันที่สองค่ะทุกคน เมื่อวานนะตอนกำลังจะกลับบ้านถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ คือฝนตกหนักมาก ถ่ายไม่ได้เลยค่ะทุกคนแล้วก็เลยมาเปิดเช้าวันที่สองเลยค่ะ วันเนี้ยเขาก็บอกว่าน้ำเท่าหน้าโรงเรียน ขับรถไปไม่ได้เลยไม่งั้นน้ำจะเข้ารถเลยก็ว่ามันต้องทุลักทุเลแน่ๆเลย ตอนนี้เลยก็ว่าไปสายแล้วอ่ะ
วันนี้ก็ฝนตกอีก
ใช่
แล้ววันนี้ก็ไม่ขี่สกูตเตอร์ไปแล้วอยากเดินไป
Okay.
แล้วดูดเท้า ใส่รองเท้าแตะไปโรงเรียน
ก็เพราะว่าเวลาไปโรงเรียนนะมันจะได้ลุยน้ำได้
ใครลุยน้ำ
Okay.
หนู
คอยดูเหอะ เดี๋ยวไปถึงหน้าโรงเรียนอ่ะ ป้าลุยคนเดียว แล้วแกจะทำยังไง
ขี่หลังป๊าป๊า
ไม่ไหวแล้ว ตัวก็ใหญ่กระเป๋าก็เยอะด้วย แล้วแกเดินไปได้ไหม
ไม่ได้
ถุงเท้ามายังอ่ะ
เอามาแล้ว
วันนี้โรงเรียนเขาอนุโลมให้ใส่รองเท้าแตะไปเรียนได้แล้วแกเอาครีมใส่ไปไหม
ไม่เอา
ไม่ใส่อย่างนั้นแล้วอยู่ทั้งวันเลยอ่ะเอาไหม
ไม่เอา
จะได้ไม่คอยเปลี่ยนไง
ไม่เอา เมื่อวานนะคะ เพื่อนมากันครบเลยค่ะ แต่วันนี้ฝนตกหนักไม่รู้ว่าเพื่อนจะมากันครบหรือเปล่าเพราะน้ำท่วมด้วย
ไม่ใช่หรอกเขานอนสบายฝนตกอ่ะป้าก็ยังอยากนอนเลยนอนต่อก็ได้เนี่ย
ไม่เอา
วันนี้เชื่อดิแล้วแก้วคนไปไม่ถึงครึ่งห้อง
ถึง
ไม่ถึงหรอกเดี๋ยวร้อยแก้วกลับมาเล่าให้ป้าฟังว่ากันว่าถึงครึ่งห้องไหม
ถึง
โอเค
Okay.
เพราะถ้าเป็นรุ่นป้านะ
อาจจะมีมาสายบ้างลูกอาจจะมีมาสายบ้างเนาะ
เพราะข้ออ้างของกาของรุ่นที่ป้าเรียนคืออะไรรู้ป่ะถ้าฝนตกเมื่อไหร่วันนั้นอ่ะก็ ไม่มาโรงเรียนเลยเสื้อผ้าเปียกรองเท้าเปียก
เฮ้ยโอ้ยนะมันก็ไม่ได้ท่วมถึงขนาดนั้นนี่ป๊า
เธอมองแค่นี้รู้ได้ไงไม่ท่วมอะไรขนาดนั้น
อ่ะ
เมื่อกี้เขาส่งภาพมาให้ดูก็ท่วมไปยันนู่นแล้ว
ไหนไหน
นี่ เข้าอกเลย
ไปแล้วไปค่ะ ลุย
โอ้ยพอเดินได้ แสดงว่าน้ำยุบเร็วเหมือนกัน
ใช่
เปิดเทอมได้สองวันฝนตกน้ำท่วม โอ้โห
เนี่ยเนี่ย
เป็นเรื่องแล้วเนี่ย ขวาหน่อยเดี๋ยวน้ำเปียกเท้าเพื่อน
ร้อยแก้วพยายามอย่าให้น้ำเปียกเท้า จะได้ใส่ถุงเท้าได้ตอนถึงโรงเรียน
เออเดินดีๆอย่าให้เปียก
ไม่งั้นมันใส่ถุงเท้าต้องไปหาที่ล้างเท้าอีก
โอ้ข้างหน้าข้างหน้าเจอสะพานแล้ว เอาแล้วแกถือ เนี่ยเราแค่เกาะขอบนี้ไปได้ได้ เกาะขอบนี้ไป ได้ไหมเนี่ยอ้อตรงเนี้ยเดินได้ไหม
ได้ได้
ต้องรอจังหวะน้ำลงแล้วรีบวิ่งไปแล้วก็เพิ่ง เฮ้ยบ้านนู้นเขาก็เป็นแบบเรา
<laughs> มีแต่คน โอ้ย
เดี๋ยวไปโรงเรียนนะครับ ผมฝากไปคนหนึ่งได้ไหม ได้ครับผมไปไปคนเดียวเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องเดินไปสองคน
โอ้ยต้องขี่คอป๊าป๊าไปโรงเรียนเลย
อ่า อ่า
โอ้โห วันนี้คุณครูไม่อยู่หน้าโรงเรียน
นี่นี่ บอกผู้ว่าหน่อยดิโอ้โหมาโรงเรียน
ครูว่า
มาโรงเรียนน้ำท่วมผู้ว่า
เฮ้ย อ้าว เท้าไม่เปียกใช่ปะ
ไม่เปียกครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนรองเท้ากัน
นั่นไงนั่นไง ครู
เปลี่ยนรองเท้าก่อน
ใช่ค่ะ ต้องเปลี่ยนรองเท้า
ที่ทุลักทุเลมาก
ใช่
เรายังมีเรื่องอีกนะพรุ่งนี้ เมื่อวานนี้มาฝนตกใช่ไหมวันนี้ฝนตกเดี๋ยวพรุ่งนี้อะไรดี ไปแก้ว
พายุเข้า
ปลาทุกเข้า โอ้โหมากันลำบากพรุ่งนี้ไฟดับจะยุ่งเลยนะ
เมื่อวานก็ไฟดับตอนเย็นน่ะ
นี่อย่าลืมนะไอ้พวกประเภทเปลี่ยนรองเท้าเสร็จแล้วทิ้งไปเลยกลับบ้านเนี่ย นะไอ้แก้หนู
จ้า
แล้วดูสภาพพ่อสิเปียกขนาดนี้
เปียกหมดเลยแม่ก็เปียก
นี่ต้อง
เฮ
ต้องใส่รองเท้าที่แบบพร้อมพร้อมเปียกพร้อมลุยเลยแล้วเนี่ย
ไปลุยต่อไปโรงเรียน วันนี้เลยแก้วก็มาถึงโรงเรียนโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะทุกคนแล้วถ้าใครชอบให้เลยแก้วลุยแบบนี้ก็อย่าลืม
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ชอบลุยแล้วป้าไม่ลุยด้วยหรอก
แม่ไม่ชอบ
นะคะแล้วก็ไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โหคนนี้ต้องกอดเยอะๆนะคนให้แบกมาเนี่ย
บ๊ายบา
ของโรงเรียนร้อยแก้ว ฝนตกตั้งแต่ตั้งทั้งคืนครูก็มาเป่านกหวีดตำรวจก็ ไม่ไหวแล้ว เนี่ยไม่มีคนแล้ว
ทุลักทุเลเหลือเกินวันนี้
ทั้งวัน ไม่มีคนทั้งวัน มีทั้งอุ้มเดินบนขอบกระถางแล้วก็สงสัยเดี๋ยวมี ถ้าสมัยก่อนนะเฮ้ยถ้าเราเอากระบะออกเมื่อกี้ให้ลูกนั่งหลังกระบะมาดีเอาใหม่ไหมไปเรียกลูกมาใหม่ดีกว่า
ไม่ไม่ลูกไม่น่ามาลูกไม่น่ามา
เนี่ยแบบอ้อมขึ้นมาแล้วนั่งมาโอ้โหเท่เลยอ่ะ โอ้โหดู
ลาดพร้าวไม่ใช่รถติดอย่างเดียวนะ
นี่รับรองว่าเด็กๆไปโรงเรียนกันเที่ยงอ่ะ
น้ำท่วมด้วย
โอ้โหมาแล้ว เปิดเรียนได้สองวันชวนลูกโดดเรียนแล้วเนี่ย
เปิดปุ๊บโดดปั๊บ
ตรงเนี้ยโดดได้เพราะอะไรรู้ป่ะเปิดเทอมเนี่ยส่วนมากก็แค่ไปนั่งคุยกันเอาตรงๆ
ป๊าป๊าคิดเองหรือเปล่า
การบงการบ้าน โชว์เรียนมาแล้ว รุ่นไหนแล้วเนี่ยนี่รุ่นพ่อนะเว้ยต้องรู้นะว่าเรียนยังไงมาแหมไม่ใช่ไม่รู้เปิดเทอมสองวันแรกถ้าครูคนไหนให้การบ้านครูคนนั้นใจร้ายกับเด็กมากเลยนะบอกให้
คือเขาไม่ยอมขาดทั้งวันนะเพราะว่าเขามีเรียนวิชาพละวันนี้
แล้ววันนี้เรียนไม่ได้ฝนตกเรียนไม่ได้ข้าวเท่า
เขา โอ้ ไม่รู้ลูกได้เรียนพละหรือเปล่า
อยู่อยู่ในห้องครูก็เปิด YouTube ช่องเราให้ดูเฉยๆ
วันนี้ก็คือมารับร้อยแก้วนะคะบอกร้อยแก้วว่า
มาแล้วมาแล้ว
กินข้าวเสร็จแล้วให้ลงมารอ
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยกันอยู่เฉยกันอยู่เฉยกันอ๋ออ๋อ
เห็นแล้ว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 อ่าร้อยแก้วเขามานั่งรอแล้วนะคะไปบอกคุณครูแล้วเดินไปบอกคุณครูแล้ว
แล้วเหรอ
เปิดประตูรอร้อยแก้วเลย ไม่มาสักทีอะติ๊กหรือครูไม่ให้มา อ่ะไปไหนอีกอันนั้นอ่ะ มาแล้วตรงนี้ร้อยแก้วเขาจะ
นี่มันสะพายอะไรไปเยอะแยะเนี่ย
ไปค่ะ ทำไมกระเป๋าเยอะแยะเหมือนไปเข้าค่ายเลยอ่ะ
แก้วไปอะไรเยอะแยะลูก
ติ๊กลูกมาสวัสดีลูกยัง
สวัสดีครับลูก
สวัสดีค่ะลูก
โอ้โห
ยังกินขนมไม่เสร็จ
ยังกิน
อ้าว
ไม่เข้าใจ
บ้ากับแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
แม่การบ้านวันนี้ทำเสร็จหมดแล้ว
โอ้โหงั้นเราก็ไปเที่ยวกันสบายดี
ว้าว อะไรวะเรียนครึ่งวันบอกการบ้านเสร็จแล้ว
ไม่ไม่คือครูจะไม่มีคือครูจะมีจุดการบ้านแล้วแต่ละวิชาก็จะบอกว่าวันนี้มีการบ้านอะไรแล้วก็
แล้วแก้วไป คือวันนี้ไม่มีการบ้านใช่ไหม
ทำเสร็จแล้วอะ
แต่เราบอกว่าเราทำเสร็จแล้วใช่ไหม
หนูไม่ความจริงมีการบ้านมีคณิตกับภาษาไทยภาษาไทยเหลือแค่หน้าเดียว
ภาษาไทยวิชาภาษาไทยคืออะไรคัดตัวอักษรบ้าลูก
ไม่ให้ให้ขีดทับ
นี่ป หก เรายังให้คัดตัวอักษรอยู่เลย
สั้นเลย
ก็คือมีแต่ว่าทำเสร็จแล้ว
คือคณิตทำเสร็จแล้ว
อ๋อเรือ
เหลือแค่ภาษาไทยอีกนิดหนึ่ง
อ๋อโอเคอย่างนี้เรียกยังไม่เสร็จนะลูก
มันก็มันก็เสร็จ
ก็เรียกว่าเกือบเสร็จ เออ
วันนี้จะฝนตกหนักเหมือนเมื่อวานไหม ไป ป๊าป๊าไปสิอย่ามาจอดตรงนี้ จากไปแล้ว
โอเคเราแยกกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะ
กินเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ขนมเรียบร้อยแล้ว